ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนะคะ ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 ข้อที่ 18 และข้อที่ 20 มือที่เกียจคร้านทำให้ยากจน แต่มือที่ขยันขันแข็งทำให้มั่งคั่ง บุตรชายที่เก็บสะสมไว้ในฤดูแล้งก็เป็นคนฉลาด แต่บุตรชายผู้หลับในฤดูเกี่ยวก็นำความอับอายมา พระพรนานับประการอยู่บนศีรษะของคนชอบธรรม แต่ปากของคนอธรรมซ่อนความโหดร้าย ผู้ที่ซ่อนความเกลียดชังไว้ก็มีปากมุสา และคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นก็เป็นคนโง่ ลิ้นของคนชอบธรรมคือเงินเนื้อดี ความคิดของคนอธรรมมีค่าน้อย สุภาษิตบทที่ 12 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 28 คนเกียจคร้านจะไม่ได้ปิ้งอาหาร แต่คนขยันจะได้ทรัพย์สมบัติล้ำค่า วิถีของความชอบธรรมนำไปสู่ชีวิต และหนทางนั้นไม่มีความมรณา 1 เทสะโลนิกาบทที่ 4 ข้อที่ 11 และจงตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบและทำธุระส่วนตัวของตน และทำงานด้วยมือของตนเอง เหมือนอย่างที่เรากำชับท่านแล้ว 2 เทสะโลนิกาบทที่ 3 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 13 เรากำชับและเตือนสติคนเช่นนั้น ในพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ให้เขาทำงานด้วยใจสงบและหาเลี้ยงชีพเอง พี่น้องทั้งหลาย ท่านอย่าอ่อนใจที่จะทำความดีเลย 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องทุกข์ต่อเอลีชาว่า ผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันเสียชีวิตแล้ว และท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระยาเวห์ แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไป แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไปเป็นทาสของเขา แล้วเอลิชาตอบนางว่า บอกเราสิว่าจะให้เราทำอะไร เธอมีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง นางตอบว่า สาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้าน นอกจากน้ำมันขวดหนึ่ง แล้วท่านกล่าวว่า เธอจงออกไปนอกบ้าน ขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคน อย่าเอามาน้อย แล้วจงเข้าบ้าน ปิดประตูขังตัวเองและลูกชายไว้ แล้วเทน้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อใบหนึ่งใบหนึ่งเต็มแล้ว ก็ตั้งไว้ต่างหาก นางก็ไปจากท่านและปิดประตูขังตัวเองกับบุตรของนางไว้ บุตรส่งภาชนะให้นาง และนางก็เทน้ำมัน เมื่อภาชนะเต็มหมดแล้ว นางจึงบอกบุตรว่า เอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่ แต่เขาตอบนางว่า ไม่มีแล้ว แล้วน้ำมันก็หยุดไหล นางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบ และท่านบอกว่า จงไปขายน้ำมัน แล้วเอาเงินชำระหนี้ของเธอ ส่วนที่เธอเหลือนั้น เธอกับลูกๆจงใช้เลี้ยงชีวิตครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมพระเจ้าเป็นพระเจ้าของหญิงม่ายที่เราได้ฟังคุณโยเซฟอ่านเมื่อสักครู่พระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนทุกคนทุกอาชีพทุกฐานะไม่ใช่แต่หญิงม่ายเป็นพระเจ้าของเรา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราและพระเจ้า หวงแหนเราด้วยและพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา สถานการณ์ในโลกนี้เราก็ทราบดีว่ามันมีปัญหาเยอะมี เรื่องทุกข์ร้อน เรื่องเดือดร้อนมากมาย แต่ถ้าเรามีชีวิตที่รักพระเจ้าเมื่อหญิงม่ายคนนี้สามีเขาตายเขาไม่มีใคร แล้วเขาก็ยังติดหนี้เหมือนคนในยุคของเรานี่แหละมีภาระมีเรื่องต่างๆที่เราจะต้องรับผิดชอบ คนที่ตายไปเขาก็ไปอยู่กับพระเจ้าเพราะเขารักพระเจ้า ก็มีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องตายที่เราจะต้องจากโลกนี้ แต่ ถ้ายังไม่ตายเราก็จะต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเราต้องมีความเชื่อแล้วก็เชื่ออย่างต่อเนื่องคนตายจะไม่มีความเชื่อ แต่คนที่มีชีวิตจะต้องมีความเชื่อ ขอให้เราดำเนินชีวิตนะกับพระเจ้าต่อไปโดยความเชื่อ โดยความเชื่อโดยความบริสุทธิ์ใจโดยความตั้งใจ เพราะฉะนั้นก็พระเจ้ารักเราพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเราเสมอ เหมือนกับบอกว่า มีวาระของทุกสิ่ง ตราบใดที่เรานะยังไม่ได้จากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าก็ยังเป็นผู้จัดเตรียมสำหรับมนุษย์สำหรับนะลูกของพระเจ้าการจัดเตรียมของพระเจ้ามันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย เหมือนเมื่อวานทั้งขึ้นอยู่กับพระเจ้าทั้งขึ้นอยู่กับเรา ส่วนหนึ่งพระเจ้ารับผิดชอบถ้าเรารักพระเจ้าจริงใจต่อพระเจ้าเราทำส่วนของเราดีที่สุดแล้วมันเกินกำลังเราแล้วเกินกำลังของมนุษย์แต่ไม่เกินกำลังของพระเจ้าเหมือนหญิงม่ายคนนี้เขาไม่ใช่อยากจะเป็นคนคดโกงเขาต้องการที่จะใช้หนี้แต่เขาทำเต็มที่แล้วไม่สามารถที่จะจ่ายได้แล้วก็แถมยังมาเจอเหตุการณ์ที่ช็อกก็คือสามีเขาต้องจากไปแล้วก็ทิ้งหนี้เอาไว้ให้ในเหตุการณ์นี้พระเจ้าจะดูเจตนาเรา อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับใจบริสุทธิ์จริงใจเป็นคนชอบธรรมแต่ว่าเราก็อยู่ในสภาพที่ไม่ได้ดีขึ้นมีสถานการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตก็ไม่ต้องกลัว พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม เหมือนพระเจ้าจัดเตรียมให้กับหญิงม่ายคนนี้ พระเจ้ารักเรา พระเจ้าหวงแหนเรา เราไม่มีเจตนาที่จะไปดำเนินชีวิตด้วยความอธรรม เราไม่ได้เป็นคนที่อยากจะคดโกงกับเจ้าหนี้ แต่เนื่องจากว่ามันมีภาระ มันมีสภาพ มันมีสถานการณ์ที่มันทุกข์ยากลำบาก มันไปต่อไม่ได้ แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระเจ้าจะตรวจเช็คนะเจตนารมณ์ของเรา พระเจ้าจะดูว่าเราเนี่ยมีเจตนาดีไหม ถ้าเรามีเจตนาดีอย่าห่วง ให้เราไปพึ่งพระเจ้า ในสมัยนั้นนะคะ ทั้งพึ่งพระเจ้า ทั้งพึ่งคนของพระเจ้า ที่เขามีการเจิม ที่มีของประทาน ทำให้เขามีทางออก เพราะฉะนั้นพระเจ้ายังใช้ของประทานอยู่ พระเจ้ายังใช้คนที่มีการเจิม พระเจ้ายังมีตัวแทนของพระเจ้าอยู่ในโลกนี้ เราต้องเข้าไปปรึกษาหารือกับคนของพระเจ้า ที่เขารักพระเจ้า ที่พระเจ้าใช้เขา ที่เขาปรารถนาดีอยากจะให้เราเนี่ยนะได้รับการปลดปล่อย พระเจ้าใช้คนมาเพื่อจะปลดปล่อยเรา เพื่อจะเตรียมสิ่งที่ดีไว้สำหรับเรามีทางออกมีทางแก้ไข เพราะฉะนั้นอย่าท้อ อย่าตัดสินใจในเชิงลบ บางคนไม่สามารถจะรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ จะทำให้เขาตัดสินใจไปต่อไม่ได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหญิงม่ายคนนี้กับลูกของเขา เมื่อสามีเขาเสียชีวิต เขาก็ต้องทำหน้าที่ เขาก็ต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าต่อไป เขาก็ยังต้องรักพระเจ้าต่อไป เขาก็ยังต้องทำหน้าที่แทนสามีของเขาที่จะปกป้องลูก ที่จะเลี้ยงลูก ที่จะดูแลลูกอย่างดี นางไม่ใช่คนขี้เกียจ เราขยันแล้ว เราทำทุกสิ่งแล้ว เราเป็นคนสัตย์ซื่อแล้ว เรามีใจสะอาดแล้ว เรามีใจบริสุทธิ์ เรามีความเชื่อแล้ว แต่สถานการณ์ต่างๆ มันก็ไม่ได้ดีขึ้น ฟังดีๆ พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม ขอให้เราเนี่ยไปต่อให้ได้ ขอให้เราเนี่ยพึ่งพาพระเจ้าให้ได้ ขอให้เรานั้นเข้ามาหาพระเจ้า เข้ามาหาคนที่รักพระเจ้า คนที่มีการเจิม แล้วก็เขาก็จะนะเป็นเครื่องมือของพระเจ้า เขาก็จะอธิษฐานเพื่อคุณ พระเจ้าใช้มนุษย์อยู่ พระเจ้าใช้คนอยู่นะคะ การที่เราจะดำเนินชีวิตในเวลาที่คับขัน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือยากอบก็จะบอกให้เราเข้าไปหาผู้นำ เข้าไปหาผู้ปกครอง เข้าไปหาศิษยาภิบาลของท่าน เข้าไปหาคนที่มีการเจิม เพื่อพระเจ้าจะจัดเตรียมบางสิ่งบางอย่างผ่านคนเหล่านั้น เขาอาจจะไม่มีเงินให้คุณ แต่เขามีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า นางเป็นคนถ่อมใจหญิงม่ายคนนี้ เมื่อนางทุกข์ร้อนนางก็ถ่อมใจไปขอคำปรึกษาขอถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าสงของนางก็คือว่าอยากได้ยินเสียงของพระเจ้าและนางเชื่อว่าคนของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าจะมีถ้อยคำมาถึงนางจะเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้ผ่านแล้วก็นางก็จะได้รับการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนางไม่โกรธให้พระเจ้า นางขยันในที่นี้ความขยันฝ่ายวิญญาณมันไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าขยันหาเงินขยันทำงานอันนั้น ก็ส่วนหนึ่งแต่คนที่ขยันฝ่ายวิญญาณแม้ว่าเจอปัญหาเจอการทดสอบเจอการทดลองนางก็ยังมีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมเพื่อนางนางจะไม่ตายกับปัญหานางจะไม่ตายกับสามีนางจะไม่ตายกับธุรกิจที่เจ๊งกับปัญหาที่มากมาย ยังไงนางก็จะต้องมีชีวิตอยู่แล้วก็ช่วยลูกด้วยช่วยครอบครัวด้วย นี่คือสถานการณ์ที่วิกฤตสำหรับหญิงม่ายคนนี้ ทั้งเจ้าหนี้ก็มาทั้งสามีก็ตายไม่มีอะไรที่มันหนักเกินไปกว่านี้และแถมจะมาบังคับเอาลูกของเขาสิ่งที่เขาเหลืออยู่นี้ก็ยังจะเอาไปอีกอะไรมันจะหนักสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าของเรารวยขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมพระเจ้าไม่ได้สอนให้นางขี้เกียจพระเจ้าไม่ได้สอนให้คริสเตียนขี้เกียจแต่พระเจ้าสอนให้เราขยันอยู่แล้วแต่เราขยันแล้วหาวิธีแล้วขอหาเคาะแล้วเราทำส่วนของเราเต็มที่ความเชื่อของเราเราก็รักษาเต็มที่เราทำส่วนของเราเต็มที่ถ้าพูดตรงๆก็คือมันเกินกำลังของมนุษย์แต่ขอบคุณพระเจ้านางไม่ย่อท้อนางยังไปต่อกับพระเจ้า อะไรจะตายไปจากชีวิตของเราวันนี้พระเจ้าเตือนเราว่าอย่าให้ความเชื่อของเรากับพระเจ้าตายตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เราก็มีพระเจ้าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเราขอให้เรามีความเชื่อให้เราดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราจะไม่เป็นคนรวยแบบอธรรมแต่เราจะเป็นคนรวยที่พึ่งพาพระเจ้า พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ผ่านคนที่มีความเชื่อเชื่อพระคำเชื่อการเจิมเชื่อเรื่องฤทธิเดชเชื่อเรื่องความเป็นไปได้ของพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมเขาเชื่อเรื่องความเจริญรุ่งเรืองมาจากพระเจ้าไม่ใช่ความเจริญรุ่งเรืองมาจากมนุษย์มาจากตัวเขาเองเพราะว่าเขาทำเต็มที่แล้วเขาก็ยังได้เท่านี้วันนี้ไม่สายเกินไปพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่มั่งคั่งและร่ำรวยและพระเจ้าสามารถรับผิดชอบชีวิตของเราได้อย่าไปทิ้งพระเจ้า หลายคนนะเมื่อเราเจอเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อเราเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายเราเผชิญกับสิ่งชั่วร้ายเราไปต่อกับพระเจ้าไม่ได้เราก็มีความเชื่อที่อับปางเราก็ทิ้งพระเจ้าไปเราก็ดำเนินชีวิตประชดไม่มาโบสถ์ไม่รับใช้ ไม่กระตือรือร้นไม่หิวกระหายเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมความเชื่อของเขาไปต่อไม่ได้ตายวันนี้ เราเป็นคริสเตียนแบบไหนเรายังมีความเชื่อว่าพระเจ้าจัดเตรียมอยู่ไหมหรือเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าช่วยเราไม่ได้ นะคะเราเป็นตัวของเราเองเราหาเงินเองเราขยันเองไม่จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าเราจะเป็นเหมือนบุตรน้อยหลงหายนั้นหรือเปล่าวันนี้ขอให้เราเนี่ยนะคะรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดเตรียมทุกสิ่งเพื่อเราเรายังจะรักพระเจ้าสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเรายังจะพึ่งพระเจ้าต่อไป ที่ผ่านมาพึ่งพระเจ้ายังไม่มีคำตอบและแถมยังเจออะไรมากมายแต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราสัตย์ซื่อใช้ความเชื่ออย่างต่อเนื่องพึ่งพาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องใช้ในชีวิตเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องมาโบสถ์อย่างต่อเนื่องรับใช้อย่างต่อเนื่องพาลูกพาสิ่งที่เหลืออยู่มาพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมไม่ใช่คนรวยนะคะไม่ใช่เพราะความขยันของเราเท่านั้นนะคะไม่ใช่แต่มันขึ้นอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมและขึ้นอยู่กับเราที่เราพึ่งพาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องขึ้นอยู่กับเราที่เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมเราขยันแล้วเราเจอทุกสิ่งทุกอย่างนะเราก็ยังไม่ถอดถอนใจของเราออกจากทางของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้รวยที่สุดวันนี้ฉันจะประกาศว่าพระเจ้ารวยที่สุดไม่ใช่มนุษย์วันนี้ฉันจะประกาศว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมวันนี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของโลกเป็นเจ้าของมรดกไม่ใช่มนุษย์คนรวยก็ตายได้คนจนก็ตายได้คนมีชื่อเสียงก็ตายได้คนอยู่ในตำแหน่งก็ตายได้จะฝ่ายวิญญาณขนาดไหนก็มีวันเลิกลาได้แต่พระเจ้าไม่เคยตาย และพระเจ้าก็ไม่เคยแก่และพระเจ้าก็ไม่เคยป่วยและพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่พึ่งได้พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมอย่าไป ท้อเมื่อเราเจอปัญหา พึ่งพาพระเจ้าต่อไปเราก็ไม่ต้องไปเครียดเพราะว่ามารซาตานมันจะเล่นงานต่อพึ่งพระเจ้าพึ่งคนของพระเจ้าที่เขารักพระเจ้าเขาจะอธิษฐานเผื่อเรา พึ่งผู้นำของคุณพึ่งคนที่รักพระเจ้ากลุ่มเซลล์ต้องอธิษฐานเผื่อกันและกันเข้ากลุ่มอย่าไปทิ้งการเข้าเซลล์อย่าไปทิ้งการสามัคคีธรรมในโบสถ์อย่าไปขาดโบสถ์เมื่อเราเจอปัญหามันจะเจอสิ่งที่ร้ายมากกว่าเดิมเห็นไหมเมื่อนางคนนี้เจอนะคะนางก็ขยันฝ่ายวิญญาณไม่ได้ขี้เกียจฝ่ายวิญญาณไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อไม่ได้เมื่อยล้าไม่ได้ถอดถอนใจออกจนเราปลง นางยังไปต่อในความเชื่อ ยังมีชีวิตที่ขยันในฝ่ายวิญญาณ พี่น้องรู้ไหมว่าปีศาจแห่งความขี้เกียจมันหมายถึงคนขี้เกียจอธิษฐานขี้เกียจใช้ความเชื่อขี้เกียจติดตามพระเจ้าขี้เกียจจนออกมาในรูปแบบคือไม่ทำงานเลยกินและดื่มแล้วก็นอนแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้เป็นปิงที่คอยดูดเลือดเนื้อของคนอื่นวันนี้เราอาจจะไม่มีอะไรเหลืออยู่แต่เช็คดูว่าความเชื่อของเราเหลืออยู่ไหมเราขยันอธิษฐานไหมเราขยันพึ่งพาพระเจ้าไหมเรายังสัตย์ซื่อในเรื่องนี้หรือเปล่าบางครั้งนะคะความขยันที่แท้จริงก็คือการขยันติดต่อกับพระเจ้าสื่อสารพึ่งพาพระเจ้าเพราะความเชื่อของเรายังไม่ตายเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียม และความขยันอย่างอื่นก็ต้องมาโดยการที่เราขยันโดยมีพระเจ้าเพราะฉะนั้นปีศาจแมมมอนเนี่ยก็คือวิญญาณขี้เกียจปีศาจแห่งความขี้เกียจมันทำให้มนุษย์ขี้เกียจขี้เกียจพึ่งพระเจ้าขี้เกียจมาโบสถ์ขี้เกียจรับใช้ขี้เกียจอธิษฐานมันจะทำทุกวิถีทางถ้าเราไม่ได้ขี้เกียจฝ่ายวิญญาณในเรื่องความขยันขันแข็งเราไม่ต้องไปสอนหรอกทุกคนเขาไม่มีพระเจ้าเขาก็ขยันเขาก็ทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ถ้าเราไม่ขยันติดต่อกับพระเจ้านี่สิมันก็จะมีอะไรที่น่ากลัวปีศาจแมมมอนจะมาแทนที่เพราะฉะนั้นความขยันที่ถูกต้องก็คือขยันที่จะติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าขยันมีความผูกพันกับพระเจ้าขยันฝ่ายวิญญาณถ้าเราไม่ได้อธิษฐานสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเข้าบ้านเรา ถ้าเราไม่ขยันในการที่จะพึ่งพาพระเจ้านะคะยังไปต่อไม่ได้เนี่ยเราก็จะหนักกว่าเดิมนะปกติก็หนักอยู่แล้วขนาดพึ่งพระเจ้ายังหนักถ้าไม่พึ่งพระเจ้าจะหนักกว่านี้จะแรงกว่านี้แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหญิงม่ายคนนี้นะคะเป็นแบบอย่างให้กับคริสเตียนที่เจอสถานการณ์ที่วิกฤตพระเจ้าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีทั้งขยันทั้งมีความเชื่อทั้งพึ่งพาพระเจ้าทั้งไม่ยอมท้อ ตื้อพระเจ้าตื้อคนของพระเจ้าเพื่อเราจะได้รับการช่วยกู้มีการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าผ่านระบบของพระเจ้านะคะพระเจ้าจะมอบทรัพย์ให้กับคนที่ขยันฝ่ายวิญญาณหิวกระหาย แล้วก็จะเป็นเหตุให้เขาขยันในการทำสิ่งต่างๆประกอบอาชีพการงานกระตือรือร้นเมื่อวานได้แบ่งปันมันขึ้นอยู่กับเราแต่เราไม่กระตือรือร้นเราเจอปีศาจแมมมอนหรือเปล่าปีศาจแมมมอนคือปีศาจขี้เกียจแล้วก็เป็นปีศาจที่ชุบมือเปิบนะ ทั้งๆที่ทุกสิ่งเนี่ยที่เขาได้ดีก็เพราะว่าพระเจ้าลูซิเฟอร์พระเจ้าตกแต่งเขาสวยงามแต่เขาก็ต้องการที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมกับพระเจ้าเป็นวิญญาณที่ไม่สัตย์ซื่อวันนี้ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจฝ่ายวิญญาณเป็นคนไม่สัตย์ซื่อ ถ้าเราขี้เกียจในเรื่องการทำงานอีกมันก็นะโหมลงกันเข้าเพราะฉะนั้นคริสเตียนจึงไม่ซื้อหวยเราทำงานเราใช้ความเชื่อเราจริงใจเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังความเชื่อด้วยความขยันขันแข็งแต่ถ้าเราเจอวิกฤตพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียม พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสอดคล้องกับพระวจนะ เงินมาจากพระเจ้าก็ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าต่อไปขยันด้วยพึ่งพระเจ้าด้วยรับใช้พระเจ้าด้วยสถานการณ์ร้ายจะกลายเป็นดีและปีศาจแมมมอนมันจะออกไปวันนี้ถ้าเรามีใจเชื่อฟังเต็มใจเชื่อฟังในหนังสืออิสยาห์บทที่1ข้อที่18ก็บอกกันเราว่าแม้ว่าเราจะเคยชั่วแม้ว่าเราจะเคยทำบาปบาปของเราจะแดงเหมือนสีแดงเข้มพระเจ้าก็ตรัสกับเราว่ามันก็จะขาวดังหิมะเมื่อขาวดังหิมะถ้าเรามีใจเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าสัตย์ซื่อซื่อสัตย์กับพระเจ้าแล้วก็ขยันขันแข็งที่จะเชื่อฟังเต็มใจเชื่อฟังพระเจ้าในข้อที่19ก็บอกว่าถ้าใครเต็มใจเชื่อฟังเราจะกินผลดีในแผ่นดินโลกแล้วก็ในอนาคตเราก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าอยู่สวรรค์แน่นอนฝึกที่จะให้ใจของเราเนี่ยนะคะ เชื่อฟังพระเจ้าเราจะไม่จน แล้วก็ฝึกที่จะให้ชีวิตของเราเพื่องานรับใช้พระเจ้าเราจะเป็นคนรวยได้เราจะเป็นคนรวยเรื่องความเชื่อ เราจะเป็นคนรวยที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไม่ใช่แบบอธรรมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าในโลกนี้เราต้องเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างจนในพระคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่6ข้อที่13เราจะต้องเผชิญในวันชั่วร้ายด้วยแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่กับเราเราจะไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยเราจะไม่ตายก่อนเวลาแต่ยังไม่ถึงเวลาพระเจ้าก็ยังจะให้เรามีชีวิตอยู่หรือถ้าเราอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราขอชีวิตได้ฮาเลลูยาจึงมีคำถามว่าเราจะรวยเพื่ออะไรเราจะหายโรคเพื่ออะไรเราจะครอบครองเพื่ออะไรอันนี้ก็ไปทำการบ้าน เราต้องตอบพระเจ้าให้ได้เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิตเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าโลกนี้มีทั้งความทุกข์แล้วก็มีทั้งความชื่นชมยินดีมีพระพรมากมายอยู่ในโลกใบนี้ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าขอให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่จะเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเราพระเจ้าของเรารวยพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราชนะพระเจ้าของเราช่วยเราได้เราต้องถ่อมใจพึ่งพาพระเจ้าอยู่ในระบบอยู่ใน ระบบความเชื่อของพระเจ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าแม้ว่าเราเจอเหตุการณ์คับขันขนาดไหนพระเจ้าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพระเจ้าเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีพระเจ้าเปลี่ยนอุปสรรคเป็นอุปกรณ์ของพระองค์ได้ให้เรามีความเชื่อเกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวข้องกับการจัดเตรียมของพระเจ้าเราจะไม่พึ่งปีศาจแมมมอนเราจะไม่พึ่งมารแต่เราจะพึ่งพระเจ้าเราจะไม่พึ่งเพียงกำลังของเราแต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าสุดจิตสุดใจของเราฮาเลลูยาและพระพรจะตามมายังชีวิตของท่านแน่นอนเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะอวยพรท่านแล้วท่านก็จะเป็นผู้ที่แจกจ่ายชีวิตของนางพระเจ้าก็จัดเตรียมพระเจ้าถามนางว่ามีภาชนะที่จะรองน้ำมันไหม พระเจ้าไม่ได้ให้เงินทันทีพระเจ้าให้น้ำมันเอาไปขาย ขายเสร็จเอาไปทำอะไรก่อนถ้ามีหนี้ใช้หนี้ก่อนที่เหลือถึงใช้อย่าไปใช้ก่อนแล้วเอาหนี้ไว้ทีหลังสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อกับพระเจ้าก็สัตย์ซื่อในการใช้หนี้คนที่ใช้หนี้จะรวยข่าวดีคนที่สัตย์ซื่อในการใช้หนี้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพูดกับหญิงม่ายหลายคนทุกคนในโลกใบนี้มีหนี้แต่ถ้าเราใช้หนี้พระเจ้าก็จะมีเหลือเฟือและพระเจ้าก็จะให้เราเป็นเศรษฐีได้เป็นคนรวยได้ก็ขอให้เราที่จะจำเรื่องนี้ตอนนี้เรามีเจตนาดีก่อนมีใจขยันขันแข็งนะบอกกับพระเจ้าว่าถ้ามีเงินจะใช้หนี้ถ้ามีเงินจะใช้หนี้ถ้ามีเงินจะชำระหนี้แล้วพระเจ้าจะให้เรามีเหลือเฟือที่เหลือก็ค่อยเอาไปใช้เห็นไหมพระเจ้าบอกนางที่เหลือก็ค่อยใช้ ใช้หนี้ให้หมดแล้วเราก็จะเป็นคนรวยข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะอยู่ในหลักการของพระเจ้าอยู่ในระบบของพระเจ้าถ้าเราต้องการเห็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเราเราจะไม่ท้อในขณะที่เรามีหนี้เราจะไม่ท้อขณะที่เราสูญเสียเราจะไม่ท้อขณะที่เราไม่มีอะไรสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือตระหนักว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมฮาเลลูยาเราจึงเป็นคนที่สัตย์ซื่อเราจึงรวยแบบความชอบธรรมไม่ใช่รวยแบบอธรรมขอพระเจ้าเจิมเราใช้เราที่เราจะฝึกในการที่จะเริ่มต้นในการสัตย์ซื่อกับพระเจ้าให้กับงานของพระเจ้าให้กับคนที่เราจะต้องให้และพระเจ้าจะฝึกเราและเราจะไม่จนตลอดปีตลอดชาติเราจะกลายเป็นคนรวยได้ เราจะไม่จนแต่เราจะรวยเมื่อเราฝึกที่จะดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระเจ้าเราจะได้กินผลดีแน่นอนตามอิสยาห์บทที่1ข้อที่19สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนค่ะอาจารย์ขอพระเจ้าอวยพระพรอาจารย์นะคะ
และรถใน นะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ
พระเจ้าอวยพร ความความ
ความเจริญ
นะคะ
ค่ะ